สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องเสียงธรรมโดยนกนัฐนันท์ค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะมาในหัวข้อ ความรักไม่สมหวัง ให้ถอดถอนคำอธิษฐาน คำสัญญา คำสาบานข้ามภพข้ามชาติ เพื่อปลดปล่อยพันธนาการชีวิตและจิตวิญญาณของเราให้เป็นอิสระต่อกันนะคะ บางท่านอาจจะเคยมีประสบการณ์ พบคู่รักเก่าในอดีตชาติ รู้สึกเห็นหน้าปุ๊บก็คุ้นเคยจังเลย เหมือนเคยเจอที่ไหนกันมาก่อน ยิ่งเมื่อได้พูดคุยกัน ก็รู้สึกผูกพันกันอย่างรวดเร็ว แต่ว่าในชาตินี้ไม่อาจครองคู่กันได้ เพราะว่าผิดที่ผิดเวลา และไม่สามารถตัดใจออกจากกันได้นะคะ รวมถึงไม่สามารถนำเขาคนนั้นออกจากหัวของเราได้นั่นเองนะคะ หรือบางท่านนะคะ ชาตินี้อาจไม่สมหวังในเรื่องความรัก พอจะมีความรักก็จะมีอุปสรรคมาขวางกั้นตลอด ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าในอดีตชาติเราได้ทำการสาบานกับใครบางคนไว้ ถึงได้ส่งผลให้ชาตินี้เราไม่มีคู่ หรือมีความรักก็ไม่สมหวัง ต้องมีเรื่องให้ทุกข์ใจโดยตลอดนะคะ สำหรับในเรื่องการสัญญาสาบานข้ามภพชาตินั้นนะคะ โดยเฉพาะการสัญญาสาบานต่อหน้าพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก มีอานุภาพอย่างยิ่ง แรงอธิษฐานจะติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติ ไม่ใช่สุขข้ามชาตินะคะ แต่ว่าเป็นทุกข์ข้ามชาติกันเลยทีเดียวค่ะ ทุกข์ที่เกิดจากความรัก มันหนักมากๆเลยนะคะ ความรักไม่ได้ทำให้เกิดแต่ความสุข และก็สมหวังอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าการเวียนว่ายตายเกิดข้ามภพข้ามชาติ มันมีอยู่จริง คนเรานะคะไม่ได้เกิดแล้วก็ตายเพียงชาติเดียว แต่ว่าเราเนี้ยเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วนเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ นกก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสัจจะสัญญา หนึ่งพันสี่ร้อย ปี มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า นางอุทุมพรหรือพระนางอุทุมพรเทวี นางในผู้รับใช้พระแม่จามเทวี นครหริภุญชัยที่อยู่จังหวัดลำพูนนะคะ ได้รับมอบหมายจากพระแม่จามเทวีให้ดูแลการสร้างวัดแล้วก็พระประธานต่างๆในราชอาณาจักร นางก็ได้ดำเนินไปด้วยดีนะคะ แต่ว่าด้วยวิบากกรรมแต่ปางก่อน ทำให้นางเนี่ยได้พบรักกับนายทหารหนุ่ม นามว่าอมรเทพ ซึ่งเป็นทหารคู่บารมีของเจ้าชายอนันตยศ พระราชโอรสของพระแม่จามเทวี ทั้งสองรักกันมากเลยค่ะ ได้ครองรักกัน หลังจากที่ทำการสร้างวัดเสร็จแล้วเนี่ย นางอุทุมพรแล้วก็นายกองอมรเทพก็ได้ทำการอธิษฐานร่วมกันต่อหน้าองค์พระประธานอันศักดิ์สิทธิ์ว่า เราได้ตั้งจิตไว้ถึงเทพไทยเทวัน ขอให้ได้ครองคู่กันทุกครา และเมื่อเกิดมาทั้งสองต้องพันผูก หากแม้ว่าผู้ใดมิได้เกิด ขอทวยเทพโปรดจำคำนี้ไว้ การตั้งสัจจะอธิษฐานทุกคราไป ขออย่าได้ครองคู่หมู่อื่นเลย หากแม้ใครคิดตระบัดสัตย์ ขอข้องขัดเรื่องครองคู่อย่าอยู่เฉย มันผู้นั้นจงชิบหายตายไปเลย อย่าได้เคยเคียงคู่ทุกชาติไป นะคะ อันนี้ก็เป็นคำอธิษฐานที่ทั้งสองได้ทำการอธิษฐานร่วมกันไว้นะคะ ต่อหน้าองค์พระประธาน ท่านอมรเทพเป็นทหาร จำต้องเดินทางไปรักษาเมืองต่างๆตามที่ได้รับมอบหมาย จึงกล่าวกับนางอุทุมพรไว้ว่า หากเราไปทำกิจของเราเสร็จ เราจะกลับมารับเจ้าไปอยู่ด้วยกัน และนางก็ตอบว่า เราจะรอท่านอยู่ที่นครหริภุญชัยนี้ จะรอจนกว่าท่านจะกลับมา ต่อมานะคะ อมรเทพก็ได้ติดตามเจ้าชายอนันตยศไปสร้างเมืองเขลาง แต่เนื่องจากวิบากกรรมเก่าที่ยังมีอยู่ทำให้อมรเทพได้เข้าไปอยู่ในหมู่บ้านในเมืองเขลางนคร เขาได้พบรักกับหญิงสาวนางหนึ่ง คือนางแก้วจินดา จึงได้อยู่กันฉันสามีภรรยา ทั้งๆที่นางก็รู้อยู่แล้วว่าอมรเทพมีคู่อยู่ รออยู่ที่เมืองหริภุญชัย แต่นางก็รักท่านอมรเทพ และพยายามไม่ให้ท่านอมรเทพกลับไปที่หริภุญชัย จนกระทั่งท่านอมรเทพเนี่ยเสียชีวิตในป่า เพราะว่านางจับได้ว่าอมรเทพมีหญิงอื่น จึงได้หลอกล่อให้ท่านเนี่ยเข้าไปในป่า แล้วก็หลงทางตายอยู่ในป่านั่นเอง ส่วนนางอุทุมพรก็ยังรอท่านอมรเทพอยู่โดยไม่รู้ว่าท่านอมรเทพเนี่ยตายไปแล้ว นางเฝ้ารอคอยสามีให้กลับมาแต่ไร้วี่แวว รอจนกระทั่งได้ข่าวว่าอมรเทพมีผู้หญิงอื่นอีกหลายคนและได้เสียชีวิตไปแล้ว นางได้แต่เฝ้าคิดถึงและร้องไห้ถึงท่านอมรเทพ ทำให้ต้องระทมทุกข์อยู่กับอดีต เสียใจอย่างมากมาย หลังจากนั้นนางก็ได้รับพระยศเป็นพระนางอุทุมพรเทวี ต่อมาก็ได้ออกบวชพร้อมกับพระนางจามเทวี และได้เสียชีวิตลงในวัย แปดสิบหก ปีค่ะ หลังจากที่พระนางได้เสียชีวิตลงนะคะ ด้วยบุญกุศลที่ได้กระทำมาก็คือการสร้างวัด นางก็ได้ไปเกิดเป็นอากาศเทวา ประจำอยู่ที่เมืองเวียงท่าการ ซึ่งปัจจุบันก็คือบริเวณรอยต่อระหว่างอำเภอสันป่าตองกับอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้ทำการอธิษฐานไว้นะคะ ทีนี้ก็จบไปแล้วค่ะ สำหรับชาติเริ่มต้นของคำสัญญาคำสาบาน ทั้งคู่ตายไปก็จริงนะคะ แต่ว่ากรรมไม่ได้จบอยู่แค่นั้นค่ะ แต่หากว่ากรรมเนี่ยติดข้ามภพข้ามชาติตามติดตัวเราไปทุกชาติตายแล้วไม่สูญค่ะ ทีนี้เรามาฟังกันต่อนะคะ ว่าบุญกรรมสัญญาสาบานเนี่ยเขาทำงานกันยังไง หลังจากนั้นนะคะ พระนางอุทุมพรเทวีก็ได้เลื่อนขั้นเป็นเทวดาชั้นจตุมหาราช ซึ่งสันนิษฐานว่ามีผู้อธิอุทิศบุญให้กับพระนางอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าพระนางก็ยังไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะคะ ส่วนท่านอมรเทพเนี่ยได้เกิดมาเป็นชายหนุ่มรูปงาม ลูกชาวป่า แล้วก็มีนิสัยเจ้าชู้เหมือนเดิม พระนางอุทุมพรเทวีได้ติดตามจนทราบว่าท่านอมรเทพเนี่ยมาเกิดอยู่ณหมู่บ้านในเมืองเขลางนคร นางก็เฝ้าติดตามดูแลท่านอมรเทพไม่ได้ห่าง แล้วก็เห็นพฤติกรรมผิดสัจจะที่เคยได้ให้ไว้แก่นาง ทำให้พระนางเนี่ยสะเทือนใจมากเลย แต่ก็เฝ้ารอคอยว่าท่านอมรเทพจะระลึกถึงคำสัญญาได้ในวันหนึ่ง ในชาตินั้นนะคะ ท่านอมรเทพได้ใช้ชีวิตอย่างประมาท ยังคงเจ้าชู้มากๆ แล้วก็ไม่สมหวังในความรัก แล้วก็ตายอย่างอนาถ เพราะว่าทะเลาะวิวาทแย่งคนรักกัน ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนอยู่พักใหญ่ๆเลยนะคะ ต่อมาในยุคพระเจ้าอาทิตยราชก็ได้เกิดมาเป็นลูกชาวบ้านณเมืองมูลค่ะ ได้ร่วมสร้างวัดศรีสร้อยเมืองมูล ซึ่ง เขาก็ทำบุญด้วยการสร้างวัดนะคะ พระนางได้ติดตามท่านอมรเทพได้เฝ้าดูแล แต่ก็เห็นพฤติกรรมเจ้าชู้มากรักผิดสัจจะเหมือนเดิม พระนางก็ได้แต่ช้ำใจ แล้วก็ลอยคอยว่าสักวันหนึ่งท่านอมรเทพจะกลับใจแล้วก็ระลึกชาติได้ ระลึกถึงคำสัญญาสาบานที่ได้มีให้กันไว้ แต่แล้วก็ต้องรอเก้อ ท่านอมรเทพลืมทุกอย่างเกี่ยวกับพระนางไปสิ้น สุดท้ายชายมากรักหลายใจก็ผิดหวังในความรักเรื่อยไปเลยค่ะ แล้วก็ตัดสินใจบวชในพระพุทธศาสนา ซึ่งก็ไม่ได้บรรลุธรรมนะคะ ไม่ได้ทิพยจักขุญาณ ท่านจึงไม่สามารถที่จะระลึกชาติได้ เทพธิดาอุทุมพรรู้สึกเสียใจมาก ท่านคิดได้ว่าไม่น่าเอาความรักความบริสุทธิ์ใจของตน ผูกติดกับคำอธิษฐาน คำสัญญาสาบานกับชายคนนี้เลย เพราะแรงอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูปพระประธานอันศักดิ์สิทธิ์ ทำให้นางไม่สามารถไปเกิดใหม่ ไม่สามารถที่จะยกจิตขึ้นสู่ภพภูมิที่สูงขึ้น หรือบรรลุธรรมได้ สุดแสนจะเศร้าใจ ต้องทนทุกข์ทรมานเฝ้าดูชายที่ตนรัก ลืมความรัก ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับพระนาง ได้แต่มองดูคนรักจากไป ไปหาผู้หญิงอื่น ไปรักคนอื่น รักเรื่อยๆ รักหลายคน แล้วก็รับกรรมของเขาไป ช่วยอะไรไม่ได้ พระนางจึงได้สติและคิดว่าเราควรยกเลิกคำอธิษฐานที่มีต่อกัน จึงจะเป็นการดีต่อทั้งสองฝ่าย พระนางอุทุมพรเทวี หรือเทพธิดาอุทุมพร จึงได้เหาะไปยังสถานที่ที่เคยให้สัจจะอธิษฐาน แล้วอธิษฐานต่อหน้าพระประธานอันศักดิ์สิทธิ์ว่า ข้าแต่พระปฏิมาอันศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีฤทธิ์ที่อยู่เบื้องหน้าข้า โปรดฟังคำขอข้าอีกสักครา ที่ได้มาอธิษฐานด้วยความทุกข์ใจ อันตัวข้าและชายโฉด ท่านเคยโปรดข้าทั้งสองประคองไว้ เราเคยพบรักพ้องด้วยต้องใจ และจึงได้สัญญาใจสาบานกันด้วยสัจจวาจา มาครานี้ตัวข้าขอยกเลิก ขอฟ้าเบิกคำอ้อนวอนของข้านา อย่าได้ประสบพบกันทุกอีกครา เพราะตัวข้าอิดหนาระอาใจ จะเกิดมากี่ภพเกิดกี่ชาติ เขามิอาจเลิกมากรักเลิกเจ้าชู้ได้ เมื่อเขานั้นผิดสัจจะทุกคาไป ตัวข้าไซแสนเจ็บปวดรวดอุรา ขอเทพไทยเทวาอันศักดิ์สิทธิ์ ขอพระปิดคำอธิษฐานของตัวข้า ขออีกภพที่เขาได้เกิดมาอีกครา อันตัวข้าจะขอติดตามไป นำตัวเขามาพร้อมกับตัวข้า เพื่อได้มายกเลิกคำสัญญาสัจจะอธิษฐานไว้ ขอได้โปรดหนุนนำข้าทุกคาไป ขอให้ได้สำลิดผลในอนาคตกาล เมื่ออธิษฐานแล้วนะคะ พระนางก็เฝ้ารอการกลับมาเกิดของอมรเทพอีกครั้ง จนกระทั่งอมรเทพได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ เทพธิดาอุทุมพรได้มาเล่าให้กับ สามัญชนคนหนึ่งฟังนะคะ ในขณะที่เขากำลังนั่งสมาธิ ก็ได้ขอให้เขาช่วยถอนคำอธิษฐานคำสาบาน แล้วก็ได้ไปหาอมรเทพเพื่อให้อมรเทพเนี่ยค่ะได้ทราบในสมาธิเพื่อที่จะได้ไปทำพิธียกเลิกคำอธิษฐานคำสาบานดังกล่าว ซึ่งในชาตินี้นะคะ ท่านอมรเทพได้เป็นนักเรียนในชั้นมัธยมปลาย ซึ่งก็ได้เรียนกรรมฐานแล้วก็ฝึกมโนมยิทธิกับพระอาจารย์รูปหนึ่งจนสามารถที่จะระลึกชาติได้บ้าง ได้รู้อะไรบางอย่าง แต่ก็ยังลังเลสงสัยไม่แน่ใจนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อท่านอมรเทพในชาตินี้ได้ทราบความ ก็ได้มีพิธีการถอนคำอธิษฐานคำสัญญาคำสาบานจึงได้เริ่มขึ้น สำหรับพิธีถอดถอนนี้นะคะ จะต้องทำต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ได้นะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในเขตบ้านพักอาศัย ไม่ต้องจุดธูป ไม่ต้องมีของเซ่นไหว้ แล้วก็ไม่แนะนำให้ทำที่บ้านหรือในเขตบ้านพักที่อยู่อาศัยนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเคยทำแล้วนะคะ ก็สามารถทำอีกได้ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือพานขันธ์แปด พานขันธ์แปดประกอบไปด้วย เทียนแปดคู่ค่ะ หรือว่าสิบหกเล่มนะคะ เป็นเทียนสีขาว ถ้าไม่มีอนุโลมให้ใช้สีเหลืองแทนได้ แล้วก็ดอกไม้แปดคู่ หรือสิบหกดอกสีขาวค่ะ ธูปแปดคู่ สิบหกดอกนะคะ นำเทียน ดอกไม้ธูปประกบเข้าคู่กันให้เรียบร้อย จัดเรียงใส่ในพานให้เรียบร้อยค่ะ สถานที่ทำพิธีนะคะ ควรเป็นที่หน้าโบสถ์หรือหน้าองค์พระใหญ่ หรือหน้าองค์พระประธานนะคะ สำหรับ ขั้นตอนในการทำพิธีก็คือว่า เมื่อเราเนี่ยอยู่ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้ว ให้เราทำการคุกเข่ากราบพระแล้วตั้งนะโมสามจบนะคะ จากนั้นยกพานขันธ์แปดขึ้นแล้วกล่าวว่า อิมังมิจฉาอธิฐานัง ปัญจุทัตถาราปิ ทุติยัมปิ อิมังมิจฉาอธิฐานัง ปัญจุทัตถาราปิ ตติยัมปิ อิมังมิจฉาอธิฐานัง ปัญจุทัตถาราปิ ข้าพเจ้าชื่อก็เอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเองนะคะ ขอถอดถอนคำอธิษฐาน ขอถอดถอนคำสาบาน ขอถอดถอนคำสาปคำแช่ง ขอถอดถอนคำบนบานศาลกล่าว ขอถอดถอนคำสัญญา ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้น พร้อมด้วยกิเลส ด้วยตัณหา ด้วยอุปทาน ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมานะ ด้วยมิจฉาทิฏฐิ ที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานไว้ สาปแช่งไว้ บนบานศาลกล่าวไว้ สาบานไว้ สัญญาไว้ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้าน้อมขออำนาจพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย และเทพพรหมทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน แม่พระธรณี ได้โปรดเป็นทิพยาน ในการที่ข้าพเจ้าขอถอดถอนคำอธิษฐานเหล่านั้น ถอนคำแช่ง คำสาบาน คำบนบานศาลกล่าว คำสัญญา ร้อยหนพันหน ณ กาลบัดนี้เทอญ ณถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ณคลอน โมคลอน พุทคลอน ทาคลอน ยะคลอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ นะมามิหัง จากนั้นนะคะ ก็ให้เราถวายพานขันธ์แปดไว้ ตรงหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือหน้าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ วางแล้ววางเลยนะคะ ไม่ต้องนำพานกลับนะ หากได้ทำเช่นนี้แล้วนะคะ ก็เชื่อว่าสิ่งที่ติดขัดอยู่ก็จะผ่อนคลาย ทางมืดตันก็จะกลับกลายเป็นทางสว่างทันที เงินที่ว่าจะได้ก็จะได้สมใจ งานที่ว่าจะสำเร็จก็จะสำเร็จสมหวังนะคะ ทีนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องราวคำอธิษฐานสัญญาข้ามภพข้ามชาตินะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยประสบพบเจอกับปัญหาที่คล้ายๆกันนี้นะ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะคะ ตัวนกเองเนี่ยค่ะ ก็เคยได้ผ่านการถอดถอนนี้มาแล้วเช่นกัน ตอนนั้นนกไปทำที่ วัดหลวงพ่อโสธรเนาะที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ หากท่านใดที่เคยทำแล้วนะคะ มาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆกันได้นะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ นกก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ นกจะนำความรู้สาระดีๆมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆฟังกันอีกแน่นอนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมถึงคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับนกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ